จ้า เอาอันนี้ก่อนเลยช็อตเข้าไป skill B ขึ้นไปตาม combo ฟัน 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 ทุบเข้าไปครับยังไม่ต้องทุบก็ตายไปแล้ว โคตรโกงเลย combo นี้ ลากไปครับ ลาก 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 skill B ยกขึ้นไป ฟันลาก่อนครับ โอ้โหเชียวไม่ได้เล่น combo นี้นาน มันก็ยังโกงเหมือนเดิม
ร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits รับฟาร์มเวล รับฟาร์มไอเทมต่างๆ ภายในเกม แล้วยังมี ID ไก่ตันจำหน่ายอีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการกด game pass กดผลปีศาจ map King Legacy และ Blox Fruits รับกด game pass map All Star แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และระบบ VIP Server ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ l e s i c Shop ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ 60 บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆ นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอเคครับผมนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะ ก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับเอ้ยชิบหายโอ้โหอุตส่าห์แต่งตัวมาอย่างเท่หัวโล้นออกที่ผายขอเปลี่ยนกันอ่ะเปลี่ยนหัวเลยครับท่านผู้ชมครับ มา จะได้แบบเท่ๆไงโอ้โหโอ้ยเชี่ยไก่หัวโล้น เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยไม่ไหว โอ้โห โล้นทั้งหัวเลยชิบหายแล้วอุ้ยแต่ก็เท่ดีนะแต่ว่าไปมันก็เท่ดีนะเหมือนคนแก่อะเนี่ยตรงนี้เป็นเขาอะไรเงี้ยเอาอย่างนี้เราไม่เท่ดีเว้ย มา โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบแล้วกันนะครับก็อยู่กับผมเองนะครับ Sharky นะฮะและในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น combo ที่แบบโกงที่สุดใน King Legacy นะครับ combo สำหรับ PVP combo ล่าค่าหัวที่แบบล่าง่ายและโกงและโหดสุดๆด้วยนะครับนั่นก็คือ combo ผลแม่เหล็กกับ3ดาบ V2 นะครับแล้วก็หมัดสายฟ้า V2 นั่นเองนะครับนะบอกเลยว่าโกงมากๆนะครับ combo นี้นะใครที่เล่นอยู่ก็น่าจะรู้แหละโกงเกินไปแล้วควรถูก nerf ได้แล้วเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะไปล่าค่าหัวโดย combo นี้แหละอัพ stat ก็ตามนี้เลยนะครับผลไม้ดาบแล้วก็ป้องกันนะครับพลังต่อสู้ก็อัพ950พอ โอเคครับ ไป ลุยกันเลยดีกว่าโอเคครับสำหรับ combo นี้ก็ไม่ยากนะเพราะว่าผมก็เคยทำคลิปไว้อยู่นะก็ง่ายๆเลยเข้าไปชิดตัวศัตรู skill B ยกขึ้นไป skill X ดาบ ลากลากอ้าวชิบหายลากไม่ติด ขนาดลากไม่ติดยังเกือบตายแล้วเนี่ย ต้องลองตอนลากติดครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ combo ปั๊บปั๊บ อ้าว ไม่เป็นไร skill B ยกขึ้นไปเลย ฟัน ลากลากลากทุบ ถ้าลากติดมันก็จะแป๊บเดียวตายเลยนะทำไมผมลากไม่ติดทั้งสองรอบอะปกติมันลากง่ายไม่ใช่ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล่าค่าหัวกันจริงๆกันเลยดีกว่านะครับไป มาแล้วครับ อยู่ก่อนนี้กัน ไปจ้า เอาอันนี้ก่อนเลยช็อตเข้าไป skill B ขึ้นไปตาม combo ฟัน ฟันฟันฟัน ทุบเข้าไปครับยังไม่ต้องทุบก็ตายไปแล้วโคตรโกงเลย combo นี้ ลากไปครับลาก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  skill B ยกขึ้นไปฟันลาก่อนครับโอ้โห เชียว ไม่ได้เล่น combo นี้นานมันก็ยังโกงเหมือนเดิม ตายมาแล้วสองตัวนี้ เอ้าอันนี้ไม่ได้ปิด PVP ยกมันขึ้นไป ฟันเข้าไป เฮ้ย ทำไมเลือดมันไม่ลดวะยิบหายมันเป็นอมตะหรือไงวะ เฮ้ย เมื่อกี้โดนไปหลายดอกเลยนะทำไมเลือดมันไม่ลดอ่ะทุบเข้าไป ฟัน จะไปไหน เอ้า มันไปไหนเรา เอาดี ฟันเข้าไปลากลากลากเรียบร้อย 3/3โอ้โห มันไป เฮ้ยมังกรตัวนี้โดนเราครับ ฟัน ลากลากไม่ได้นี่หว่าเป็นมังกร คูบเข้าไป ฟันธรรมดาเรียบร้อยมันยอมเลยนี่หว่าเฮ้ย อันนี้ใครเนี่ยโสตามโอ้โหตามไม่ทัน ปุ๊บ อุ้ย skill B cooldown ไม่เสร็จ จะไปไหน โอ้โหมันไม่บวกกับเราหน่อยหรอ เฮ้ยใครตามมาวะ ตามมาทำไมยกไปเลยสิครับ ลากลากเรียบร้อย <laughs> ตามมาอีกก็ล่วงดิครับ ไล่ที่หนีไปไหนแล้ว โอ้โหตามมันไม่ทันแน่เลยวะ มันหมัดอิเล็กโตด้วยอะ เอามังกือตัวนี้แหละ ฟันธรรมดาก็พอแล้วมั้งมาคือตัวเนี้ย ฟัน ไอ้ตีหัวตีหัวตีหัวล่วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบมา อะไรไอ้นี่มันจะเล่นทีเผลอเราวะ เอาดิอุ้ยทำไมยกมันไม่โดนวะมันหนีทันเลย มันรออะไรวะมันเหมือนมันหนีอย่างเดียวเลยอะ มึงจะสู้ปะเนี่ย ชิบหายกูไปหาคนใหม่ละไล่มันมานานแล้วเนี่ย โดนใครวะอ๋อมังกร ได้ฆ่ามังกือต่อ เออ ทูบเข้าไปอ้าวเวลต่างกัน เรียบร้อยครับโดนเราละ เอ้า skill X ทำไมไม่ขึ้นไปอะแต่แก ช็อตเข้าไป อ้าวมัน reset ตัว ไอ้นี่มันจะมาแจมอีกแล้ว โอ้ พอเราโดนเราสวนแล้วมันก็หนี อะไรวะ อะไรของมันวะตกลงมันจะบวกหรือไม่บวกวะเนี่ยหนีอย่างเดียวเลยนะ ฮะ ฮะ โอ้ กูไปเล่นกับแม่งแล้วหนีอย่างเดียวเลยไอ้นี่ อุ้ยมี800,000มาว่ะ ต้องได้ป่ามือกันสักหน่อยแล้ว เฮ้ย อะไรวะ มันโปร เฮ้ยทำไมมันวาร์ปได้ชิบหายแล้วมันโปรปะวะ โอ้โหชัดเลยแม่งเอ้ย โอ้ ก็ว่าอยู่ไม่อยู่ๆวับมาหากู โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบายครับใครมีคอมโบโหดๆก็แนะนำมาได้นะครับ ไปแล้วเจอกันขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ